สวัสดีค่ะ วันนี้พรนิภาประกันโดนใจ จะมาชวนทุกคนมาทำความเข้าใจเรื่องสำคัญมากอย่างหนึ่ง ที่เกี่ยวกับรถของเราทุกคันเลยค่ะ นั่นคือ พรบรถยนต์ หลายคนอาจเคยได้ยิน แต่ยังไม่รู้แน่ชัดว่าคืออะไร แล้วทำไมถึงต้องมีทุกคัน วันนี้จะเล่าให้ฟังแบบง่ายๆ เข้าใจในไม่กี่นาทีค่ะ ก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่า พรบ ย่อมาจาก พระราชบัญญัติคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถ เป็นประกันภาคบังคับที่กฎหมายกำหนดให้รถทุกคันต้องมี ถ้าไม่มีถือว่าผิดกฎหมายเลยนะคะ พรบถูกออกแบบมาเพื่อช่วยเหลือผู้ที่ได้รับบาดเจ็บ หรือเสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางรถยนต์ โดยไม่ต้องรอพิสูจน์ว่าผิดหรือถูกค่ะ พูดง่ายๆ คือ ถ้ามีอุบัติเหตุเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเราขับชนคน หรือรถของคนอื่นมาชนเรา พรบจะช่วยจ่ายค่ารักษาพยาบาลเบื้องต้น ให้กับผู้ได้รับบาดเจ็บทันที จ่ายตรงให้โรงพยาบาล โดยไม่ต้องควักเงินเองก่อนด้วยนะคะ ตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดอุบัติเหตุขึ้น ผู้บาดเจ็บสามารถเข้ารักษาได้ทันที โดยใช้สิทธิจากพรบของรถที่เกี่ยวข้อง โรงพยาบาลสามารถเบิกจากบริษัทประกันที่ออกพรบให้ได้เลย ซึ่งช่วยให้คนที่เจ็บได้รับการรักษาอย่างรวดเร็ว พรบจะคุ้มครองเฉพาะชีวิตและร่างกายของคนเท่านั้นนะคะ ไม่คุ้มครองตัวรถ ไม่ว่าจะเป็นรถเราหรือรถคู่กรณี จุดประสงค์หลักคือ เพื่อให้ผู้ประสบเหตุได้รับการช่วยเหลือทันที โดยไม่ต้องรอการพิสูจน์ว่าฝ่ายไหนเป็นฝ่ายผิด ถ้าพูดให้เห็นภาพ พรบก็เหมือนหลักประกันชีวิตชั่วคราว ที่ติดมากับรถของเรา เป็นระบบช่วยเหลือพื้นฐานในยามฉุกเฉินที่ทุกคนต้องมี เพราะถ้าเกิดเหตุแล้วไม่มีพรบ จะไม่สามารถต่อภาษีรถยนต์ได้ และอาจโดนปรับตามกฎหมายด้วยค่ะ หลายคนอาจสงสัยว่า พรบมีประโยชน์แค่นี้เองหรอ จริงๆ แล้ว พรบมีความสำคัญมากในแง่สังคม เพราะช่วยลดปัญหาการปล่อยให้ผู้บาดเจ็บต้องรับภาระเอง หรือรอความช่วยเหลือช้า เรียกได้ว่าเป็นระบบที่ทำให้ทุกคนบนท้องถนน มีหลักประกันขั้นต่ำทางชีวิตและสุขภาพค่ะ อย่างไรก็ตาม ถึงแม้จะมีพรบแล้ว แต่พรบคุ้มครองเฉพาะบางส่วนเท่านั้น ไม่ได้คุ้มครองตัวรถหรือทรัพย์สินของเรา ถ้าอยากให้ครอบคลุมมากกว่านั้น ต้องทำประกันภาคสมัครใจเพิ่มเติม เช่น ชั้น หนึ่ง ชั้น สอง plus หรือชั้น สาม plus เพื่อคุ้มครองตัวรถและคู่กรณีด้วยค่ะ พูดให้ง่ายคือ พรบ คือบัตรผ่านพื้นฐานของรถทุกคัน ส่วนประกันภาคสมัครใจ คือการอัปเกรดความคุ้มครองให้ครบถ้วน และสิ่งที่หลายคนลืมบ่อยคือ พรบมีอายุ หนึ่ง ปีนะคะ ถ้าเลยกำหนดแล้วไม่ต่อ จะไม่สามารถต่อทะเบียนได้ด้วย เพราะระบบของกรมการขนส่งจะเชื่อมต่อกันโดยตรง ดังนั้นอย่าลืมตรวจเช็ควันหมดอายุของพรบทุกปีนะคะ ถ้าใครไม่แน่ใจว่า พรบรถตัวเองหมดเมื่อไหร่ หรือต้องต่อยังไง สามารถโทรมาปรึกษาได้เลยค่ะ อภิชาติและพรนิธาประกันโดนใจ ยินดีตรวจสอบและแนะนำให้ฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายเลยค่ะ เบอร์โทรของอภิชาติคือ ศูนย์ แปด เก้า เก้า สาม สาม แปด สาม ศูนย์ และเบอร์โทรของพรนิภาคือ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สี่ เจ็ด สี่ ศูนย์ ศูนย์ แปด เราช่วยดูแลทั้งเรื่องพรบ ต่อภาษีและประกันภาคสมัครใจให้ครับจบในที่เดียว เพื่อให้คุณขับรถอย่างอุ่นใจ ถูกกฎหมาย และไม่ต้องกังวลเวลามีเหตุฉุกเฉินค่ะ อย่าลืมนะคะ พรบไม่ใช่แค่หน้าที่ตามกฎหมาย แต่คือหลักประกันชีวิตขั้นพื้นฐานที่ช่วยให้เราทุกคนปลอดภัยขึ้นบนท้องถนน อภิชาติและพรนิภาประกันโดนใจ บริการด้วยใจ เข้าใจทุกความต้องการของคนใช้รถค่ะ